เข้าไปนอนในห้องลูกสาวเฉยเลยฮะ
นิ่ง
นิ่ง
ใครนี่
ไม่รู้เลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
มานอนบ้านเขาได้ไง
เร็ว
ไปเปิดประตู
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เปิดประตูบ้าน
เปิดประตูหน้าออกไป
เปิดประตู
นู่นเปิดนู่นเปิดประตูนู่น
ไปเปิดประตู
เอามันเปิดแล้วเปิดแล้ว
ลุก ลุกเอา ไปเปิดประตู
เปิดประตูหน้านู่นนู่นข้างหลังมึงนู่น
นู่นนู่น
โน่นเปิดประตูเร็ว
บ้านมึงไง
ปิด ปิดแอร์ด้วย
ไปไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลัวไปเปิดประตู เปิดประตู
เปิดเปิดออกไปเปิดออกไปบิด
เปิด
ออก
เปิดประตูเออเปิดบอกไป เปิดประตูเออ เออยอดไปดูของไหม
โบไปถ่าย
บอกไปดูของในห้องมีอะไรบ้าง
ของของในห้องมีมีอะไรหายไหมมีอะไรเสียหายไหม
เม็ดสบายแขนเลยมันมึง
จัดไปสักสิบเมตร
กุญแจรถไฟนะ
แต่รถมันแหละมากูจะไป
กินเหล้าหึงเลย
กูจะไปต่อแต่ผมกูไปต่อพ่วงไปหนากูอีกเหี้ย
ไอ้
ฮะ
ถ้าลูกสาวกูอยู่สักปีอะไร
เสื้อ
ดู ดูดีจอดตรงนี้
ไม่แต่ถ้าลูกสาวอยู่ก็ล็อกห้องไหมล็อก
ค่าเช่าเขาเปล่า นอนเย็นเฉยเลย
หนาวเปิดแอร์เนาะ
โอ้ ไหนพ่อแม่ไปทิ้งพ่อเห็นไหมเนี่ย
เข้าไปนอนในห้องลูกสาวเฉยเลยฮะ
นิ่ง
นิ่ง
ใครนี่
ไม่รู้เลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
มานอนบ้านเขาได้ไง
เร็ว
ไปเปิดประตู
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เปิดประตูบ้าน
เปิดประตูหน้าออกไป
เปิดประตู
นู่นเปิดนู่นเปิดประตูนู่น
ไปเปิดประตู
เอามันเปิดแล้วเปิดแล้ว
ลุก ลุกเอา ไปเปิดประตู
เปิดประตูหน้านู่นนู่นข้างหลังมึงนู่น
นู่นนู่น
โน่นเปิดประตูเร็ว
บ้านมึงไง
ปิด ปิดแอร์ด้วย
ไปไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลัวไปเปิดประตู เปิดประตู
เปิดเปิดออกไปเปิดออกไปบิด
เปิด
ออก
เปิดประตูเออเปิดบอกไป เปิดประตูเออ เออยอดไปดูของไหม
โบไปถ่าย
บอกไปดูของในห้องมีอะไรบ้าง
ของของในห้องมีมีอะไรหายไหมมีอะไรเสียหายไหม
เม็ดสบายแขนเลยมันมึง
จัดไปสักสิบเมตร
กุญแจรถไฟนะ
แต่รถมันแหละมากูจะไป
กินเหล้าหึงเลย
กูจะไปต่อแต่ผมกูไปต่อพ่วงไปหนากูอีกเหี้ย
ไอ้
ฮะ
ถ้าลูกสาวกูอยู่สักปีอะไร
เสื้อ
ดู ดูดีจอดตรงนี้
ไม่แต่ถ้าลูกสาวอยู่ก็ล็อกห้องไหมล็อก
ค่าเช่าเขาเปล่า นอนเย็นเฉยเลย
หนาวเปิดแอร์เนาะ
โอ้ ไหนพ่อแม่ไปทิ้งพ่อเห็นไหมเนี่ย